เธอซีคอนมีช้างปะวะ
ซีคอนไม่มีช้างซีคอนมีฮิปโปเห็นมาแล้วเมื่อวาน
ไม่มี
ซีคอนมีฮิปโปเหรอ
มีหมาด้วยนะ
เหรอ
โอ้แง่อยู่แล้วประเทศไทย
จริงอะ
อ๋อ
อ้าว
ประเทศไทยร้อน
โดนอันนั้นโดนโดนช้างขวิดแล้วไอ้จอร์จอะ
มันอะ
เอาลั่นลั่นเลยลั่น
ร้านที่ซีคอนมี เค เอฟ ซี ข้างบนเป็นดุกกี้
ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่กว่าของฉันไหมเออไม่เคยเห็นดีกว่าแล้วมันเถอะ
ไม่รู้ฉันไม่เคยไป
ไม่ไม่คุยเรื่องอะไรกันกูกำลังเลื่อนเลื่อนเฟซบุ๊กอยู่แล้วแบบอะไรเงี้ยกูก็แบบ
ไม่ ไม่ไม่ใหญ่กว่าของฉันไหมใหญ่ป่ะใหญ่อยู่นะใหญ่กว่าของฉันไหมอะไรวะ
เออ เออ
ห้างสรรพสินค้ากูเพลียกูอยากเจอใครสักคนหนึ่งแบบตัวต่อตัว
เฮ้ย
อ้
เฮ้ย
เฮ้ยตัวตัววะล่ะ
าว อ้าวปะโถเอ้ย
ไม่ไม่ไม่ถึงไปเจอกันแบบจริงๆอ่ะ
ก็แค่นี้เอง
จู่ๆก็อยากใส่หน้าก็ไม่บอก
เฮ้ย
กูได้ยินเสียงคนหักนิ้ว
จริงด้วย
อยากไปมอแต่ไม่ได้ไปมอแต่ขี้เกียจไปมอขี้เกียจไปเรียนอยากไปเจอเพื่อนเฉย
ไปเป็นพันลงไหม
แต่กูอยากพูดแบบพี่หม่ำอะมึงบ่นกูคุยอะไรตั้งหนาไม่รู้
จอร์จเดี๋ยวงานมันจะอัปเดตมานะเดี๋ยวกูจะส่งไปหรือมึงจะรอดูอัปเดตเลย
เฮ้ยมีมีงานด้วยเหรอเฮ้ยรับงานด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ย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 เป็นเรื่องของคนเออเอาอ้าวโอเคมีพี่ตั้งอยู่ด้วยทำให้วันเดียวโดนจับหมดแล้วไอ้เหี้ยไอ้ยีนน้องกูมันอยากได้นาฬิกาเบนเทนนะมึง
ขายยา
ซิลเขาจะคอสเพลย์เหรอมีเห็นชุดไหม
ฮะ
บาบาถามแซดซิลจะคอสเพลย์เหรอ
ซิลอะไรซิลอยู่ในนี้
ไม่ไม่ใช่ซิลเออเขาจะเขาชื่ออะไรวะ
เอ้า กูกูก็ว่ามึงจะถามแสนทำไมก็มันนั่งอยู่เนี่ย
กูฮะไปแล้วรอบนึงไม่ไม่ไม่กูถามแซดฮะ
เชี่ย
กูนึกว่าพวกมึงงอนกันนะเนี่ย
จริงเลย
งอนกันไม่อยากคุยใช้ใช้เป็นสื่อกลาง
ลงมาแนวน้อยใจเลยอะ
เรามีน้อยใจแล้วอย่างงี้
กูคือกูแบบซิลแม่งฮะเออมันก็บอกไม่ใช่คุยกับแซดคือซิลเนี่ยมันจะฮะ ก็เจ้าตัวเขาฮะแล้วมันรวมร่างมาเลยซีนปิดแม่งไง
ไอ้ยิว
ยิว
เฮ้ย เนี่ยตอนกลางค่ำกลางคืนเดี๋ยวเหงื่อออกพอเหงื่อออกแล้วก็ไม่สบายตัวนอนไม่หลับต้องอาบน้ำ
ไม่อาบน้ำดิ
ไม่เอาอาบยาก
ทำไมมึงหกสูงอาบน้ำ
เฮ้ย
ก็อาบธรรมดายืนอาบมึงไม่ต้องวินมิวก็ได้
เอาสบู่ผสมน้ำแล้วก็ราดที่พื้น
เอาหัวปั่น
สระผม
เอาสบู่มาถูหมู
เชี่ยอะไร
หมูอะไรแล้ว
ขับมาคนไทยไฟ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 คนญี่ปุ่นขับมาคนญี่ปุ่น
ขำแบบ
ยังไงคนญี่ปุ่น
ฮ่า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 
คำแบบคนอิสราเอลคำแบบคนอิสราเอล
อิสราเอลอิสราเอลอิสราเอล
โปเกมอนเหรอไอ้
<laughs>
ที่ประเทศเลย
เหี้ย
ต้องถาม
ยี่กูเดินไปเจอสิงโตแม่งมาร้องสิงโตสิงโตอะไร
ไอ้จอเอาอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
เอาไอเนี่ยน้ำเต้าหู้
เราไปเซเว่นด้วย
ยี่ห้อโทฟูสั่งอ่ะ
เอาใส่แตงกวาไหม
อ๋ออ๋อ
ฮะ โอ้
แล้วพี่แม็กควรฮะแต่พี่แม็กไม่ฮะพวกมึงฮะแทน
ใส่อะไรนะ
กูจะเอาสติที่ไหนไปฮะ
<laughs>
ก็มึงสตันกูถ้าขนาดนี้แล้วอ่ะ
อะไรไม่รู้แม่งมั่วไปหมดเต็มไปหมด
ใส่อะไรนะ จะบอกว่า
กูรู้สึกว่ากูทำนมใหญ่ไป
เฮ้ย
ใหญ่จนผิดปกติ
จอร์จไปทำมาเหรอ
เอาไม่ใช่นี่
โอ้ อันนี้คือสั่นแล้วซี่โครงหายแล้วอันหนึ่ง
ไอ้จอร์จทำนม
<laughs>
ไอ้จอร์จทำนม
พ่อข้าเอ้ยเจ้าข้าเอ้ย
ไม่ไอ้จอร์จปีเด็กไอ้จอร์จปีเด็ก
ไม่นะไอ้แซดนะ
เพลงไมเคิลแจ็คสันนะปีเด็กปีเด็กปีดิปีดิปีดิปีเด็กอ๋อ
บีดีหรือเปล่า
ไปเซเว่นจะฝากซื้ออะไรเปล่า
อืม
น้ำเต้าหู้โทฟูซัง
เอาขาหมา
อ่า ขาหมา
หมาหน้าเซเว่น
โอ้ยมีหลายตัวเลยเอาตัวเห็บเยอะเห็บไม่เยอะ
สีดำที่ชื่อไอโบ
เอาเอาตัวเห็บเยอะๆโปรตีนเสริม
ลูก
มึงแย่งกันเอาหมากันแล้วกูชอบใจ
เดี๋ยวไม่ใช่
โอ้โห
แย่งกันเอา
มึง
ไม่จะ
หมาเลย
มึงเห็นกู
เอา
พี่ชายทองปะเนี่ย
ตกต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาหมาหมายถึงจะเอาเอาเอาหมาต้องใช้คำว่าอะไร
ก็เอาหมา ก็เอาหมานั่นแหละ
เอา
เออ
แต่กูไม่เอาไง
เอา เอาหมาไงหมายถึง
เอาหมา
กูไม่ได้เอา
มันต้องเรียกว่าอะไรวะ
แย่งกันสั่งแย่งกันอะไรกูก็พูดไปดิมึงก็จะเอาอยู่นั่นน่ะไอ้ห่าทะเลาะกัน
มันมันก็เอาหมามันต้องใช้คำว่าอะไรก็เอาหมา
เออกูไม่ได้มีรสนิยมขนาดนั้นแบบนั้น
โอ้ย
แต่แล้วใช้คำว่าขนาดนั้นตลกจัง